ไก่ทอดหาดใหญ่มีขายอยู่ทั่วไปนะครับ แต่ทำไมซื้อมากินแล้วมันคนละรสชาติกับที่ภาคใต้ กินแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่นะครับ วันนี้ทำกับข้าวให้เมียกินชวนเพื่อนๆมาทำไก่ทอดหาดใหญ่กันครับ เอาแบบหนังกรอบๆแป้งบางๆหอมเจียวจุกๆน้ำจิ้มรสเด็ด ได้รสชาติเดียวกับที่เรากินที่ภาคใต้เลยนะครับ พร้อมแล้วไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับ ไปครับ ส่วนผสมของไก่ทอดหาดใหญ่นะครับ ก็มีเนื้อไก่ครับ ชอบส่วนไหนก็เลือกใช้ได้ตามชอบนะครับ วันนี้ผมใช้เป็นส่วนน่องติดสะโพกนะครับ ติดกันแบบนี้เลยนะครับ ล้างให้สะอาดนะครับ แล้วก็กรีดด้านหลังนิดหน่อยครับ ใช้มีดกรีดตามแนวกระดูกเนี่ยครับ นะครับ เวลาทอดแล้วมันจะได้สุกเข้าถึงเนื้อในนะครับ หอมแดงซอยครับ หอมแดงซอยเราซอยเสร็จแล้วเราก็คลุกเกลือนิดหน่อยครับ อย่าเยอะนะครับ ถ้าเยอะจะเค็มนะครับ คลุกเกลือแล้วก็ผึ่งตากไว้อย่างนี้นะครับ ก่อนที่เราจะนำไปเจียวนะครับ แป้งสาลีครับ แป้งข้าวเจ้าครับ ผมใช้แป้งสองส่วนนะครับ ผสมกันนะครับ เพื่อความกรอบของหนังไก่นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีจะใช้เป็นแป้งทอดกรอบอย่างเดียว หรือใช้เป็นแป้งข้าวเจ้าอย่างเดียวก็ได้ครับ ผงปรุงรสซีอิ๊วขาว เครื่องเทศ เครื่องสมุนไพรนะครับ เราตำรวมกันให้ละเอียดเลยนะครับ ก็มีกระเทียมครับ พริกไทยดำ รากผักชี ลูกผักชี แล้วก็ลูกยี่หร่าครับ มีเกลือป่นด้วยนะครับ ไก่ทอดหาดใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ นอกจากหอมเจียวแล้วก็จะมีน้ำจิ้มนะครับ จะมีน้ำจิ้มให้ทานด้วยนะครับ ส่วนผสมของน้ำจิ้มนะครับ มีน้ำส้มสายชูครับ พริกกับกระเทียมครับ ตำหยาบๆครับ ไม่ต้องละเอียดมากนะครับ ประมาณนี้ครับ น้ำตาลทราย น้ำเปล่า แล้วก็เกลือป่นครับ เรามาเริ่มที่หมักไก่กันก่อนเลยนะครับ ใส่เครื่องหอม เครื่องสมุนไพร เครื่องเทศของเรานะครับ ที่เราตำไว้นะครับ ซีอิ๊วขาวครับ ผงปรุงรสครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เติมน้ำปูนใสนะครับ น้ำปูนใสหรือน้ำเย็นจัดๆนะครับ ถ้าไม่มีน้ำปูนใสนะครับ ใส่ประมาณสักสองสามช้อนก่อนครับ น้ำเย็นจัดหรือน้ำธรรมดาก็ได้ครับ ถ้าเราไม่มีน้ำปูนใสนะครับ แต่ถ้ามีน้ำปูนใสจะช่วยให้หนังไก่เรากรอบอีกเช่นกันนะครับ นอกจากในส่วนแป้งแล้วนะครับ พอได้น้ำหมักประมาณนี้ก็ใส่ไก่เลยครับ อันนี้ทำเป็น ไก่ทอดหาดใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับ ล้างเรียบร้อยแล้วครับ ไก่ทอดหาดใหญ่นี่จะทอดทั้งน่องแบบนี้นะครับ ทอดน่องใหญ่ๆแล้วก็มาสับนะครับ จะกรอบนอกนุ่มในนะครับ หนังกรอบๆนะครับ เนื้อในฉ่ำๆครับ คลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วก็ให้เรานำไปแช่ตู้เย็นนะครับช่องธรรมดานะครับอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงนะครับก่อนที่เราจะนำมาทอดนะครับ เครื่องจะได้เข้าเนื้อนะครับหรือแช่นานกว่านั้นหรือแช่ข้ามคืนก็ยิ่งดีเลยครับ หมักไก่เสร็จแล้วเรามาทำน้ำจิ้มกันต่อเลยนะครับ ใส่พริกกับกระเทียมลงไปก่อนเลยครับ น้ำส้มสายชูครับ น้ำเปล่าครับ น้ำตาลทรายครับ ก็เกลือป่นครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับให้เราเคี่ยวนะครับ เคี่ยวจนน้ำตาลจนส่วนผสมเข้ากันนะครับก็จนพริกเราหายฉุนนะครับก็พอเดือดสักพักนะครับเดือดสักพักก็ใช้ได้ครับ ให้พอกลิ่นพริกกลิ่นฉุนพริกหายไปนะครับ พอเดือดมาได้สักพักนะครับพอกลิ่นพริกหายฉุนนะครับ เราก็ปิดแก๊สได้เลยครับ เราก็จะได้น้ำจิ้มสูตรไก่ทอดหาดใหญ่นะครับ ทำน้ำจิ้มเสร็จแล้วเรามาเจียวหอมแดงกันต่อเลยนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนครับ ใส่น้ำมันครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะครับไม่ต้องร้อนจัดนะครับก็ให้เราใส่หอมแดงครับ ใช้ไฟอ่อนๆในการเจียวหอมแดงนะครับอย่าใช้ไฟแรงนะครับ ถ้าใช้ไฟแรงนี่หอมแดงเราจะไหม้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะสุกนะครับจะทำให้หอมแดงเราไม่กรอบนะครับ เราเจียวไปเรื่อยๆนะครับจนหอมแดงเราเหลืองนะครับเหลืองอ่อนๆนะครับ บางคนอาจจะใช้แป้งคลุกหอมแดงนิดหน่อยนะครับก่อนที่ลงไปเจียวนะครับ จะทำให้หอมเจียวมีสีสวยมีสีสันสวยงามนะครับน่าทานนะครับแต่ว่าถ้าเราทำกินเองนะครับแนะนำว่าไม่ต้องคลุกนะครับ เราทำกินเองเจียวโดยไม่ต้องใส่แป้งนี่อร่อยกว่านะครับ พอหอมแดงเราเริ่มเหลืองอ่อนๆนะครับมีเหลืองมีขาวปนๆอย่างเงี้ยนะครับก็ให้เราปิดแก๊สก่อนเลยครับ แล้วก็ตักหอมแดงมาพักไว้นะครับหอมแดงเราจะมาเหลืองต่ออีกข้างนอกอีกนะครับ ไม่ต้องรอให้เหลืองเข้มนะครับ เกลี่ยๆหน่อยนะครับ พึ่งๆหน่อยครับ คลายให้มันคลายความร้อนนะครับ เราก็จะได้หอมแดงที่เหลืองสวยนะครับ หลังจากที่เราหมักไก่มาได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับเราก็จะทอดแล้วนะครับก่อนจะทอดนะครับเราก็จะใส่แป้งนะครับแป้งสาลีก่อนเลยครับ ก็แป้งข้าวเจ้าครับ อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าไม่มีแป้งข้าวเจ้าไม่มีแป้งสาลีก็สามารถใช้เป็นแป้งทอดกรอบได้นะครับ หรือว่ามีแป้งข้าวเจ้าอย่างเดียวก็ใช้ได้ครับ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ แป้งนี่ไก่ทอดหาดใหญ่นี่จะไม่ใส่แป้งเยอะนะครับ ใส่แค่พอเคลือบเคลือบหนังนะครับไม่เหมือนกับไก่ทอดทั่วไปนะครับ แค่ให้หนังกรอบนะครับต้องการเคลือบผิว เคลือบหนังไก่แค่นั้นครับ นะครับ ถ้าแป้งข้นไปนะครับก็เราเติมน้ำปูนใสลงไปเพิ่มนะครับหรือว่าน้ำเย็นจัดๆเนี่ยแหละครับ แค่เคลือบผิวนะครับ ครับก็จะได้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปเตรียมทอดกันครับใช้น้ำมันที่เราเจียวหอมเจียวนะครับ แล้วก็เพิ่มน้ำมันลงไปครับ พอน้ำมันร้อนได้ที่นะครับก็ให้เราใส่ไก่ลงไปนะครับเอาด้านเนื้อลงไปก่อนนะครับ ผมจะทอดทีละสองน่องนะครับ ให้เราใช้ไฟกลางๆในการทอดนะครับไม่ต้องแรงมากแล้วก็ไม่ต้องเบามากนะครับ ใส่ไก่ลงไปแล้วอย่าเพิ่งไปขยับมันนะครับรอให้ไก่เซ็ตตัวก่อนแป๊บหนึ่งครับ พอไก่เราเริ่มเซ็ตตัวนะครับเราก็ขยับได้ครับมันก็จะไม่ติดกระทะนะครับขยับเพื่อให้ไก่มันเคลื่อนที่นะครับในส่วนที่มันติดกับกระทะนะครับเนื้อไก่ที่ติดกระทะนะครับมันจะได้ไม่ไหม้นะครับ เราไม่ได้ทอดกระทะใหญ่เหมือนเขาทอดขายนะครับ คอยขยับเป็นระยะระยะนะครับ เราจะทอดด้านเนื้อให้พอสุกก่อนนะครับ ก่อนที่เรากลับด้านหนังลงไปนะครับ พอด้านเนื้อเราเริ่มสุกนะครับก็ให้เรากลับด้านนะครับ ด้านหนังก็เหมือนกันนะครับให้เราคอยขยับมันเรื่อยๆนะครับส่วนที่มันติดกระทะจะได้ไม่ไม่ไหม้นะครับ พอด้านหนังเริ่มสุกนะครับก็ให้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ กลับไปด้านเนื้ออีกครั้งหนึ่งครับ ให้เนื้อสุกทั่วถึงนะครับ แต่ถ้าเป็นกระทะใหญ่นะครับกระทะใหญ่ที่น้ำมันเยอะๆนะครับไก่มันก็จะลอยนะครับ มันก็ไม่ต้องกลับไปกลับมาหลายรอบนะครับแต่เราทอดกระทะเล็กก็ต้องใช้วิธีนี้ครับ ก่อนที่เราจะตักไก่ขึ้นนะครับพอไก่เราสุกแล้วนะครับ ก็ให้เราเร่งไฟขึ้นมานิดนึงนะครับ เพื่อที่จะไล่น้ำมันไม่ให้ไก่เราอมน้ำมันนะครับ ไก่ทอดหาดใหญ่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ข้าวเหนียวหอมเจียวครับพร้อมกับน้ำจิ้มนะครับสูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับถ้าชอบก็ช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ